ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ฮอตออนไลน์ของเราเนี่ยก็เกาะกระแส Chinese New Year เหมือนกัน เมื่อกี้เป็นรุ่นแบบว่า
อืม
โอ้โห ตัวท็อปใช่ไหมอันนี้เรามาเป็นรุ่นจิ๋วฮะ
ใช่ๆๆ อื
รุ่นจิ๋วที่ว่านี้คือใครลองดูภาพพร้อมๆกันเลยดีกว่าคุณผู้ชมครับ
ม
นี่
โอ้โฮ
น่ารักไหมในชุดกี่เพ้าน้อยนะครับผมพร้อมโบสองข้างนะครับผม
อาหมวย น่ารักจังเลย ค่ะ
คนคนนี้ก็คือน้องเจ้าขาครับลูกสาวตัวน้อยวัย
ค่ะ
8 เดือนของคุณแม่สุดแซ่บอย่างกระแต-ศุภักษรนะครับแล้วก็คุณพ่อ
ค่ะ
“หลุยส์-อาทิตย์นะครับสวมชุดกี่เพ้าเจ้าตัวก็คงยังไม่รู้เรื่องหรอกว่าเอ๊ะนี่เป็นชุดอะไรแต่แปลกตานะครับผม
ใช่ๆๆอา
ดูการเข้าถึงของคุณผู้ชมสิครับ 300,000 กว่าคนเลยทีเดียวเชียวนะครับจากแฟนเพจของ
ค่ะ
NineEntertain ของเรานะครับหลายต่อหลายคนครับชื่นชมในความน่ารักของเธอบอกว่าเป็นอาหมวยสุดสวยนะครับผมบอกว่าน่ารักเหมือนคุณพ่อมากเลยน้องเจ้าขาอะไรอย่างนี้นะครับผม
ค่ะ อืม นะคะ
น่ารักจริงๆนะครับบางคนบอกว่าถ้าเกิดยิ่งโตขึ้นมาเนี่ยต้องยิ่งน่ารักต้องยิ่งดูดีเหมือนคุณพ่อแน่ๆเลยอะไรแบบนี้
น่ารัก อาเขาก็เม้นต์มาแบบนี้เนาะแล้วน้องเจ้าขานี่เป็นคนยิ้มเก่งนะ
ใช่ครับขนาดร้องไห้เมื่อกี้ยังเหมือนยิ้มเลยนะฮะ
ตั้งแต่ <laughs> ยังดูอารมณ์ดีตลอดเวลา